โอ้ยสิวขึ้นที่เดิมตลอดเลย ไม่เคยหายสักทีเนี่ย สวัสดีชูก้าชูก้ารูน วันนี้ฉันมีไอเทมลดสิวจากร้านขายยาเพียวมาให้ ขอให้สิวหายไวๆนะเมียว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 ฟิว สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ชูก้าชูก้ารูนจะมาแชร์ไอเทมรักษาสิวนะ คนเป็นสิวคนผิวแพ้ง่ายฟังคลิปนี้เลยคุณคนมองว่าสิวเนี่ยเป็นปัญหาผิวที่เราเจอเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ มองพูดเสมอแทบทุกคลิปเลยคุณคุณเกี่ยวเรื่องสิวนะว่า ถ้าใครที่เป็นสิวซ้ำๆโดยเฉพาะเป็นที่เดิมอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องกลับมาดูที่ปัญหาผิวของตัวเองแล้วว่าทำไมต้องรักษาไง เอาจริงไหมว่าคนเป็นสิวเนี่ยต้องมาเช็คที่ผิวของตัวเองก่อน ก็คือเป็นการเช็คที่ต้นเหตุนะคะ skin microbiome ยังดีอยู่ไหม บางคนผิวอาจจะ sensitive นะคะ เป็นสิวได้ง่ายผิวขาดความสมดุล คือจะต้องหันมาดูแลเอาใจใส่ผิวมากขึ้นนะเราไม่ค่อยได้ใส่ใจทิ้งไว้นานเนี่ยผิวก็อาจจะไวต่อการถูกกระตุ้นนะคะ คราวนี้แหละสิวก็จะตามมา วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์สามไอเทมที่หมองคิดว่าน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่คุณโดยเฉพาะสีของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่หมองจำได้เลยอะเซตผลิตภัณฑ์รักษาสิวของ คูร่า เอ็ม ดี พรีไบโอติก เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวนะคะคุณ ตัวแรกก็จะเป็น คูร่า เอ็ม ดี พรีไบโอติก Anti Acne Cleansing Gel แล้วก็จะมีตัว Anti Acne Super Serum นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัว Clear Gel นะ ทั้งสามสูตรเนี่ยมีจุดเด่นก็คือว่าเขาชู สี่ Active หลักเป็น Active Hero ของเขา เดี๋ยวมาดูกันทีละตัว ตัวแรกก็คือ Fructo Oligosaccharide นะเขาเป็นพรีไบโอติกคุณคุณหมอจะบอกว่าผิวของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ อยู่เต็มไปหมดเลย skin microbiome ไม่สมดุลก็จะเกิดปัญหาผิวตามมา ดังนั้นการที่เราเสริมพรีไบโอติกเข้าไปจะเป็นการช่วยฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวจะช่วยลดการระคายเคืองได้ เป็นการเพิ่มความ balance ให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวพรีไบโอติกระยะให้หลังเขาก็เริ่มมีงานวิจัยอันนี้เป็นงานวิจัยของ Body Wash นะคะที่เขาใช้พรีไบโอติกช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่มีโอกาสทำให้เกิดสิวนะคะ อย่างเชื้อ อี โคไล เชื้อ C. stearothermicum เชื้อ S. aureus นะคะ พบว่าเชื้อเหล่านี้ลดลงนะคะ แถมทำให้ตัว Epidermidis ที่เป็นตัวแบคทีเรียชนิดดีบนผิวเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ Active ตัวที่สอง อันนี้หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็คือ Salicylic Acid เขามีคุณสมบัติที่ละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นเขาจะซึมลึกเข้าไปในรูขุมขนได้ดีคุณคุณ นอกจากจะช่วยลดสิวอักเสบแล้วยังช่วยลดการอุดตันได้ด้วย ตัว salicylic ของเขาเนี่ยเขาใส่มาในรูปแบบที่เรียกว่า oligomer complex คุณคุณได้ประโยชน์สามเด้ง คือออกฤทธิ์ได้ยาวนานออกฤทธิ์ได้ตรงจุด แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ตัว salicylic acid ที่อยู่ในรูปแบบ encap พิเศษแบบนี้ค่ะ เขาก็มีงานวิจัยเหมือนกันคุณคุณให้ใช้ทุกวันเป็นเวลาแปดสัปดาห์ จากรูปจะเห็นว่าผิวของอาสาสมัครจากที่เคยอักเสบที่เคยมีรอยแดงเป็นสิวแบบนี้นะคะมองว่าดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า salicylic acid มีฤทธิ์ในการรักษาสิวอักเสบนะคะ รวมถึงพวกสิวอุดตันต่างๆได้ Active Hero ตัวที่สามก็คือ niacinamide เห็นไหมพอผลิตภัณฑ์มีการโฟกัสไปที่การปลอบประโลมผิวก็จะมี niacinamide เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วย นอกจากช่วยควบคุมความมันที่ผิวแล้วก็ยังมีฤทธิ์ในการปลอบประโลมผิวลดการอักเสบผิวได้ แล้วก็ Active Hero ตัวที่สี่ อันนี้เป็นสารลิขสิทธิ์เลยที่ชื่อว่า X Zero Complex คุณคุณเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ คูร่า เอ็ม ดี นะคะ Active ตัวนี้เขาเป็น Complex คุณคุณเขาเกิดจากการที่เอา Active ที่เป็นสารสกัดตัวดังๆหลายๆตัว สิบ ตัวมารวมกันไว้ ช่วยลดสิวช่วยลดความมันต้านเชื้อสิวตัว C Acne คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวชูโรงในสูตรเลยค่ะ เดี๋ยวคราวนี้ผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวของเขาเนี่ยเรามาเจาะทีละตัวกันคุณ ตัวแรกเลยคุณก็คือใช้เป็น step แรกนะคะ คือ คูร่า เอ็ม ดี Prebiotic Anti Acne Cleansing Gel ค่ะ ใช้ Surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดตัว Lauryl Glucoside คุณ นอกจากจะมีสี Active Hero ที่พูดไปแล้วเนี่ยนะคะเขายังมีสารทำความสะอาดด้วย ดีตรงที่มีความอ่อนโยน แต่ว่ายังสามารถทำความสะอาดได้ดีอยู่ ไม่มีส่วนผสมของสารหลายตัวเลยที่อาจทำให้เกิดการแพ้การระคายเคืองได้ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ oil แอลกอฮอล์พาราเบน น้ำหอม หรือแม้กระทั่งพวก เอส แอล เอส เอส แอล อี เอส นะคะ ตัวเจลเป็นเจลใสไม่มีสีขุ่นๆไม่มีกลิ่น แล้วก็ฟองไม่เยอะนะคะ แต่ว่าฟองค่อนข้างละเอียด พอล้างหน้าแล้วรู้สึกว่าเขาดึงความสกปรกออกจากหน้าได้ดีขุ่นๆแต่ว่ามันคือมันไม่ต้องใช้แรงถูเยอะ แล้วหลังล้างผิวก็ไม่เอียดไม่แห้งตึงนะคะ ยังคงความชุ่มชื้นได้ดีอยู่ เขาทำมาในหลอดบีบสีเหลืองคือแบบโดดเด่นเลยคุณมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเนี่ย คูร่า เอ็ม ดี นะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ step ถัดมาเราก็ใช้เป็นตัว คูร่า เอ็ม ดี Prebiotic Anti Acne Super Serum ตัวเซรั่มเนี่ยก็ใช้เป็นสี Active Hero เหมือนกันนะคะ แล้วก็มี Active อื่นนะที่เข้ามาช่วยผิวชุ่มชื้น ก็คือตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตไฮยาเนาะก็เป็น Active ที่นิยมใช้ในเครื่องสำอางนะคะเขามีฤทธิ์เป็น hydrophilic นะคุณก็คือเขามีความชอบน้ำนะเพราะฉะนั้นเขาจะดูดน้ำเข้าหาตัว ช่วยผิวชุ่มชื้นลดอาการผิวแห้งลอกเป็นขุยได้ นอกจากนี้ยังมีกลีเซอรินมีโทโคฟิรอลมาช่วยต้านอนุมูลอิสระให้ผิวชุ่มชื้นมีอะซิทิลกลูโคซามีนนะคะที่เข้ามาช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอีกแรง ด้วยส่วนประกอบของเซรั่มเขาทำให้คุณสมบัติมีความครอบคลุมอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นลดสิวให้ผิวแข็งแรง ต้านอนุมูลอิสระให้ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสด้วยก็นับว่าครบจบในตัวเดียวเหมือนกัน เป็นสูตรที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะ แต่ว่าเขาจะมีส่วนประกอบของน้ำหอมเนื้อะเพราะฉะนั้นใครที่กังวลเกี่ยวเรื่องของน้ำหอมเนี่ยอาจจะต้องมีการ test ที่ท้องแขนก่อนนะ ตัวเนื้อเซรั่มเป็นสีขาวขุ่นค่ะ เกลี่ยง่ายสบายผิวคือซึมไวไม่เหนอะหนะนะคุณหมงใช้แล้วโอเคค่ะทำมาในขวดแบบหัวปั๊มใช้งานง่ายค่ะ แค่ปั๊มก็คือทาได้เลย ต่อไปก็จะเป็นตัวเจลแต้มสิวนะคะ คูร่า เอ็ม ดี Prebiotic Anti Acne Clear Gel นะ นอกจาก Active Hero ที่เขาใช้แล้วเนี่ย ความพิเศษก็คือว่าเขาบอกเปอร์เซ็นต์ของ Salicylic Acid มาด้วยนะ ใส่ Salicylic Acid มาเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ คุณคุณ ซึ่งถ้าจากรายงานเนี่ยเราจะเห็นว่า Salicylic Acid เข้มข้นที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีความสามารถในการลดสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันได้ด้วย มี zinc sulfate ที่มาช่วยสมานแผลจากสิว มี ascorbic acid ที่เป็นวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีตัว retinyl palmitate ที่มาช่วยลดรอยดำรอยแดงสิว มีตัวโปรตีนที่ชื่อว่า palmitoyl peptide ไฟว์ นะคะ ที่มากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยลดริ้วรอยได้ ใส่ตัวที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวมาด้วยนะสองตัวด้วยกัน เป็นตัว aloe ก็คือว่านหางจระเข้แล้วก็ allantoin นะคะ เนื่องจากเป็นเจลแต้มหลายคนน่าจะกังวลในแง่ของการแบบอุดตัน เขาไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ ใครที่กังวลเกี่ยวกับสารสองตัวนี้มั่นใจได้ เนื้อเขาก็จะเป็นเจลใสแบบนี้เลยค่ะ คุณเกลี่ยง่ายสบายผิวไม่เหนอะหนะนะคะ หรือบริเวณที่เป็นสิวจริงๆเราสามารถแต้มไปเฉพาะจุดได้เพราะเกาะผิวได้ดีค่ะ แล้วก็ขนาดกระทัดรัดมากนะคะ พกพาสะดวก ทั้งสามสูตรของเขาเลยก็ผ่านการทดสอบจาก Dermscan แล้วนะคะ ว่าไม่ทำให้ผิวระคายเคืองนะเพราะคนเป็นสิวต้องระวังเรื่องนี้ แล้วก็ผ่านการทดสอบทางคลินิกเรียบร้อยนะคะ ใครที่กังวลเนี่ยมองว่ามั่นใจได้ เวลาใช้หมองก็จะใช้เป็นตัว cleansing gel ก่อนในการล้างหน้าเช้าเย็นนะคะ แล้วก็จะเป็นต่อด้วยตัวเซรั่มคุณคุณทั้งสองตัวเนี่ยมองว่า เขาก็ออกแบบมาเสริมฤทธิ์กันได้ดี เพราะอย่าลืมว่าเวลาเราล้างหน้าเขาอยู่บนผิวได้ไม่นานนะคะ มันควรจะมีตัวเสริมที่เป็นตัวเซรั่ม ช่วงนอนดึกนอนน้อยสิวเห่อสังเกตนะคุณคุณสิวจะขึ้นเยอะใช่ไหมแต่หมองว่าเวลาใช้แล้วแบบเขาถอยทับไปเยอะเหมือนกันนะสิวอะแล้วก็ในส่วนของเจลแต้มสิวเนี่ยเนื่องจากหมองมองว่ามันเสริมฤทธิ์กันนะคะ อันนี้ไม่ซีเรียสเลยว่าจะเป็นทาเจลก่อนที่จะทาเซรั่มหรือทาเซรั่มก่อนที่ทาเจลส่วนตัวหมองทาหลังเซรั่มไปเลยคือทาเซรั่มให้ทั่วหน้าแล้วก็เอาเจลแต้มสิวจะแบบแต้มเฉพาะบริเวณไปนะคะตื่นตอนเช้ามาเขาก็ยุบหมองเองใช้ทั้งสามสูตรก็ไม่ได้รู้สึกว่าแพ้ระคายเคืองอะไรนะจัดว่าดี
ตัว cleansing gel เนี่ยขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ราคา สองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ถ้าเป็นตัว super serum ค่ะ ขนาด สามสิบมิลลิลิตรคุณคุณราคา ห้าร้อยหกสิบ บาท ส่วนที่เป็นตัวเจลแต้มสิวก็คือตัว clear gel เนี่ยนะคะ ขนาด แปด กรัมค่ะ ราคา สองร้อยห้า บาทนะ คุณคุณที่สนใจหาซื้อได้ทางออนไลน์หลายช่องทางเลยค่ะ ทั้ง Lazada ก็มี Shopee ก็มีทางไลน์ของตัว คูร่าเอ็ม ดี เองก็มีนะคะ หรือว่าที่ร้านขายยาเพียวใน Big C ทุกสาขาก็มีเช่นกัน มองว่าเป็นอะไรที่เขาก็ออกแบบสูตรมาได้ดีนะคะ ตัว active หลักที่ใช้เป็นอะไรพื้นฐานที่คนเป็นสิวต้องการ แล้วก็ถ้าเราดูที่ฉลากปริมาณที่เขาใส่เนี่ยค่ะเขาใส่มาค่อนข้างเข้มข้นนะ แต่ว่าอยู่ในสัดส่วนที่ไม่ระคายเคืองผิว นอกจากจะช่วยลดสิวแล้วนะคะ ยังช่วยลดความมันเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงด้วยมองว่าอันนี้เป็นอะไรที่คนที่เป็นสิวก็ต้องการเช่นกัน แถมยังมีพรีไบโอติกที่ช่วยมาปรับ skin microbiome ด้วยนะคะ ใครที่เป็นสิวอยู่แนะนำให้ลองเซตรักษาสิวเซตนี้ของ คูร่าเอ็ม ดี ดูนะคะ ได้ผลยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามรีวิวสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่องGURUCHECKวันนี้กูเดียมองไปแล้ว